สวัสดีครับผม Hnum thongdang แล่งแร่เถื่อนครับผม
สวัสดีค่ะ น้องสาวเคียนซาค่ะ
ครับ
พาราไวท์คือหัวใจของคนตัดยาง ยางออกเปอร์เซ็นต์ดีกำไรงาม เชื้อราหายจะแทนปุ๋ยลดต้นทุน
สวัสดีครับผม Hnum thongdang แล่งแร่เถื่อนครับผม
สวัสดีค่ะ น้องสาวเคียนซาค่ะ
ครับวันนี้ Hnum thongdang ก็จะมารวบรวม เขาเรียกว่าวิธีใช้พาราไวท์ให้ดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกว่ามันใช้กันอย่างไรมันใช้เพื่ออะไรเดี๋ยวให้น้องสาวเกียนซาบอกว่ามันเพื่ออะไร
ใช้เพื่ออะไรสรรพคุณของพาราไวท์นะคะ น้ำยางออกดี เปลือกนิ่มกรีดง่ายขับเชื้อรานะคะ และก็ ทำให้เพิ่มผลผลิตอย่างต่อเนื่องนะคะ
ลดสภาวะการตายนึ่งแต่ไม่ใช่ยาเร่งและก็ไม่ใช่ยารักษาโรคไตนึ่ง ยืนยันด้วยรศ 1456/2560 กรมวิชาการเกษตรครับผมใช้ได้อย่างปลอดภัยไม่อันตรายกับต้นยางเป็นธาตุอาหาร
รองธาตุอาหารเสริมค่ะ
ใช่ครับผมเดี๋ยว Hnum thongdang จะมาแนะนำวิธีการใช้กันโอเค ก็คือ1ขวดลิตรจะใช้ได้ประมาณ20ไร่หรือ 1,400 ต้นถ้าว่าหน้าสั้นๆในลักษณะนี้ ที่ว่าแบ่ง3แบ่ง4หน้าจะได้ประมาณ 2,000 ต้นวิธีการใช้แปรง1 นิ้วครึ่ง จุ่มพอหมาดๆในลักษณะนี้ปาดข้างถ้วย เพื่อให้มันเสด็จ นี่ถ้าเหนือร่องกรีด3 นิ้ว เอาวัดให้เขาดูหน่อย
เอาไว้
นี่ลักษณะ3 นิ้วคือ3 นิ้วนอนอย่างนี้ครับผม
ค่ะ
แล้วก็เราทาเหนือร่องกรีด3 นิ้วแต่กรณีที่ว่า เราบางคนใช้ครั้งแรกทาปูนแดงไปหมดแล้ว ทาปูนแดงตรงที่หน้าเนี่ยไปหมดแล้ว เราใช้วิธีนี้ครับผมใช้วิธีทาใต้ร่องกรีด3 นิ้วเหมือนกัน นี่ในลักษณะนี้ยีให้เกิดฟอง ถ้าต้นไหนที่มันมีแผล เราก็จุ่มเสริมทาลงไป เวลาในการทา เวลาในการทาก็ตั้งแต่ ช่วงเช้าตั้งแต่9 โมงเช้าถึง3 โมงเย็น เวลาตรงเนี้ยถือว่าเหมาะสมแต่ถ้าว่าใครที่ว่า มีโอกาสที่จะใช้ก็สามารถที่ว่าทาได้ทั้งวัน ก็คือย้ายฝนราดใส่หรือว่าย้ายต้นเปียกนั่นเองกรณีที่ว่าเราใช้แบบบำรุงก็คือใช้30
บำรุงพิเศษ
วัน
นั่นบำรุงต่อเนื่อง แต่ถ้าบำรุงพิเศษ15วันครั้งได้20วันครั้งได้
ใช่ แต่มันมีแต่อีกแล้วแต่ถ้ายางกรีดแล้วออกหัว
อ่า
ออกหัวคือตรงนี้ออกท้ายคือตรงนี้ออกแค่หัวแค่ท้ายนั่นก็คืออาการบ่งบอกว่ากำลังจะตายนึ่ง
ใช่ ค่ะ
ต้นยางมันโทรม ลักษณะการใช้เดี๋ยวหนุ่มทองแดงจะมาเผยเคล็ดลับในคลิปนี้ เราจะทาตรงที่ร่องกรีดไปเลย
อ่า
นี่ ไม่ต้องไปถามตัวแทนอื่นนะ เพราะว่าสิ่งนี้คือหนุ่มทองแดงทดลองเองและก็ใช้เอง รู้ว่าได้ผลเพราะว่าในคู่มือจะให้บอกว่าเหนือ3 นิ้ว ด้านล่างและด้านบนแต่ถ้ายางออกหัวออกท้ายทาร่องกรีดไปเลย
ค่ะ
7 วันครั้ง
ค่ะ7 วันครั้ง
หรือ 15 วันครั้ง แต่ถ้าว่าอาการเริ่มดีขึ้น ถ้าเหนือร่องกรีดเหมือนเดิม ธาตุอาหารจะค่อยๆปลดปล่อยลงมา1 เดือนพอดีหรือประมาณ30 วันถึง45 วันแต่ถ้าว่าเราทาร่องกรีด ธาตุอาหาร มันจะดูดซึมเข้าไปเร็ว มันก็ปลดปล่อยเร็ว มันจะเหลือเขาเรียกว่า ไอ้ที่ว่าชาวบ้านถามนะว่าได้ผลกี่วันมันก็จะอยู่ที่ประมาณ7 วัน 8 วัน 9 วันเพราะว่า ไอ้ต้นที่ออกหัวออกท้ายเนี่ยไอ้เขาเรียกว่า ท่อน้ำเลี้ยงท่อน้ำยางเนี่ยมันเสียหมดแล้วเสียหมดแล้วถึงทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นแผลใหม่ เป็นแผลใหม่เราจึงทาตรงนี้เพื่อให้มันดูดซึมได้เร็วยิ่งขึ้น แล้วในลักษณะที่เขาบอกว่า ใช้พาราไวท์แล้วกรีดอย่างไร ใช้พาราไวท์แล้วก็กรีดเหมือนเดิมครับผม
ค่ะ
ก็คือถ้ากรีด2อยู่ก็กรีด2เว้น1เหมือนเดิม
ใช่
ถ้าว่ากรีดครึ่งต้นอยู่ก็กรีด1เว้น1เหมือนเดิม แต่ถ้าต้นไหนออกเยอะ ก็สมควรที่ว่าเว้นไปให้เป็น2 วันก็ได้ ให้เขาได้ผลิตน้ำยางเพิ่มขึ้น รับรองว่าพาราไวท์เนี่ยเป็นธาตุอาหารรองอาหารเสริม กรมวิชาการยืนยันว่าไม่มียาเร่ง
อ่า
เพราะว่าหนุ่มทองแดงก็ใช้มาเข้าปีที่6แล้วตอนนี้ก็คือเขาเรียกว่า มีตัวแทนทั่วประเทศและใครที่ต้องการเป็นตัวแทนหนุ่มทองแดงและน้องสาวเคียนซาก็สามารถติดต่อเข้ามากันได้เรียกว่าไม่มีความเสี่ยง
อ่า ค่ะ
ไม่มีความเสี่ยงตรงไหนถ้าคุณซื้อไปหนึ่งลังที่จะเป็นตัวแทน
อ่า
ถ้าขายไม่ได้หรือคุณบอกว่าเขาใช้ไม่ได้ผลคุณใช้ไม่ได้ผล ไม่ได้ผลอย่างที่คุณอยากจะได้ ขายคืนมาเลย Hnum thongdangซื้อราคาเท่าเดิม นี่ก็คือไม่มีความเสี่ยง แล้วก็ ถ้าใครที่คิดว่าอยากจะลองใช้มีขนาดทดลอง
ค่ะ
ขนาด
250 ซีซี แล้วก็ 600 ซีซีค่ะ
ใช้ได้กี่ต้น250 ซีซี
250 ซีซีใช้ได้ 350 ต้นค่ะ
นี่แล้วก็500 ซีซี
700 ต้นค่ะ
ก็ประมาณ10 ไร่ เล็กสิ่งที่ได้ไปก็คือมีคู่มือ1แผ่นแล้วก็แปรงอย่างนี้ครับผมต่อ1ขวด
แรง ค่ะ
ทุกขวด Hnum thongdang จะแถมให้ไป ไม่ใช่ว่าแถมให้กับว่าไม่มีราคานะนี่แปรงอันละ20 บาทที่แถมให้ไปครับผมทุกอย่างมีราคาทั้งหมดแต่ เราจะเอาต้นทุน มาคืนสู่พี่น้องชาวสวนยางและต่อไปนี่เสื้อในลักษณะนี้ นี่เห็นไหมเสื้อในลักษณะนี้ Hnum thongdang จะ ทำให้กับตัวแทนของ Hnum thongdang ทั่วประเทศ ใครที่เห็นเสื้อตัวนี้ก็สามารถรู้ได้เลยว่าสินค้านั้นคือสินค้า Hnum thongdang แน่นอนของแท้การันตี โอเคคลิปนี้ใครมีข้อสงสัย ถามน้องสาวเคียนรามาเลย <laughs> เพราะน้องสาวเคียนรา ตอบแชทอยู่รับโทรศัพท์อยู่แต่ถ้าต้องการรายละเอียดที่ลึกไปกว่านั้น
ค่ะ
ที่ Hnum thongdang ทานี่ให้ดูเนี่ยเป็นเพียงแค่น้ำจิ้ม
<laughs>
แต่เรื่องที่มันลึกเนี่ยมันมีเป็นสิบสิบข้อเป็นร้อยข้อ ที่ Hnum thongdang ว่าพยายามทำ ข้อมูลให้ดูแล้วนะ ยังมีคำถามมากมายเหล่านี้ออกมาเดี๋ยวเราก็จะทยอยบอกกันต่อไปแต่ถ้าใครที่ว่ารอไม่ได้ ถามกันมาก่อนได้เลย โอเคคลิปนี้ก็ขออนุญาต
ลากันไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมนะครับผม
อ่า
พาราไวไม่ใช่ยาเร่ง
<laughs>
ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวสวนยางประเทศลาวตอนนี้พาราไวท์ตัวแทนจาก Hnum thongdang คือน้องกุ้งสามารถติดต่อข้อมูลสอบถามได้เลยจากน้องกุ้ง พาราไวท์ปุ๋ยน้ำ ธาตุอาหารรองอาหารเสริมท่าเหนือร่องริด3 นิ้ว ยางออกดีบำรุงรักษาหน้ายางเปลือกงอกเรียวต้นสมบูรณ์
จะราหายจะแทนปุ๋ยลดต้นทุน